เอาเรื่องแม่เฒ่ากับลูก โอ๊ย เอาเรื่องพ่อเฒ่ากับลูกเขยต่ออีกหน่อยจักหน่อยเนาะ บัดตาทีนี้ มื้อใหม่มาอีก บัดตานี้ ก็มานาคือเก่าหั้นล่ะ มาเฮ็ดเวียกอยู่ไร่อยู่นา พ่อเฒ่ากับลูกเขย ตามประสา แต่ว่าพ่อเฒ่าก็ยังอยากหาเรื่องว่าซั้นซะ บ่ทันได้ยอมลูกเขยเดะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา พ่อเฒ่ากับลูกเขยสิเป็นแนวนั้นล่ะ บัดทีนี้ ออกมานาอีกแล้ว ลูกเขยก็ไปตึกแหคือเก่าหั้นล่ะ หาปลา พ่อเฒ่าก็ท่าอยู่เถียง มื้อนี้บ่หมานบัดตานี้ ได้ปลาข่อน้อยมาตัวหนึ่ง ปลาข่อน้อยนั่น ตัวส่ำโปรตีนนี่ล่ะ ได้มามันบ่หลายตัวเนาะ ได้ตัวเดียวก็เลยสิป่นสู่กันกิน ใส่น้ำใสใส พู้นน่ะ เพราะมันปลามันตัวน้อยเนาะ เขยก็เลยตั้งไฟต้มป่นคือเก่านั่นล่ะ ต้มแล้วก็ป่นสู่พ่อเฒ่ากิน บัดตานี้ ป่นแล้วแล้วน้ำมันก็ใสติ๊งหลิงอยู่เนาะ ของปลามันตัวน้อย แต่งพาข้าวมาสู่พ่อเฒ่ากินซะ แนมเห็นฮอดหลังคาเรือน หลังคาเถียง <laughs> หม้องมันรั่วก็แนมเป็นแสงสอดลงมา เหลื่อมเมาเมา บัดตาทีนี้ พ่อเฒ่าพัดมีแต่คุ้ยว่าซะ เขยนั่นเป็นผู้จ้ำ จ้ำเอาย้านมันเบิด ย้านมันบ่อิ่มบัดตานี้ พ่อเฒ่านั่นคุ้ยบัดตานี้ คุ้ยเบ๊ะโลด เฮ็ดคำข้าวบักใหญ่ เฮ็ดโต่งแล้วก็คุ้ย โอ้ย ว่าซั้นพ่อ อย่าสิคุ้ยนะ ว่าซั้น มันสิบ่อิ่ม ว่าซั้น มันบ่หลายป่นนี่ ว่าซั้น น้ำก็ใสใส ว่าซั้น ของพ่อเฒ่าว่า โอ๊ย สิเป็นหยัง ว่าซั้น กูมักคุ้ยเนาะ พ่อเฒ่า <laughs> ลูกเขยก็สูนนั่นล่ะ โอ้ย อีพ่อเลาคือเฮ็ดแนวนี้น้อ ว่าซั้น พ่อเฒ่านี่ มึงล่ะ เพิ่นว่า พ่อเฒ่ายังคุ้ยอีกอยู่เดะ เว้าแล้วยังคุ้ยอยู่ แฮ่งคุ้ยคักกว่าเก่าซะ คุ้ย ฮ้วย เพิ่นว่า มันเป็นจั่งใดบุ เดี๋ยวนี้ ว่าซั้น ทางลูกเขยปั่นข้าวแล้วบัดนี้ จกคำข้าวบักใหญ่ ปั้นเฮ็ดโต่งโหลงลงทางกลางเนาะ คำบักใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่าพี้ละ ส่ำพี้ละ เฮ็ดโต่งโหลงลงนะ เอาโป้มือบี้บี้บี้เฮ็ดโต่งโหลง เออ เพิ่นว่า มักไผมักมันบ่ เพิ่นว่า ลูกเขยจับถ้วยป่นมาคว่ำบึบลงใส่คำข้าว เอ้อ เพิ่นว่า เจ้ามักคุ้ยแม่นบ่ ข้อยมักบ่าย ว่าซั้น ทางลูกเขยลุก เทถ้วย เทป่นใส่ อั่น คำข้าวแล้วลุกหนีเลย ข้อยมักบ่ายเด้อ ว่าซั้น <laughs> ทางพ่อเฒ่าแนมนำก้น โอ้ย เพิ่นว่า เฮ็ดกูอีกแล้ว บักลูกเขย เพิ่นว่า <laughs> นิทานเรื่องค้อมก็จบลง จบญ้อนมีแต่ผู้ลักหนี <laughs> เขากดถูกใจให้เจ้าของได้บ่ มันคือบ่ขึ้น อ๋อ มีแต่ผู้อื่นตั่วนี้กดได้ เม้นเจ้าของนี่แหล้ว บ่มีไผเม้นก็สิเม้นเจ้าของนี่แหละ เอ้า เขาเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันคือบ่ขึ้น โอ้ย จั่งแม่นเฮ็ดยาก <laughs> เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย เขาเม้นกันจั่งใด <laughs> ยอม ยอม <laughs> เอ้า คันซั้นก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้ามาจั่งสิมาเว้ามาจากันใหม่ ไปเบิ่งไปหาประสบการณ์นี่ก่อน ไปส่องเบิ่งหม้องหั้นหม้องนี้ ช่องนั้นช่องนี้ ช่องที่เพิ่นเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการสอนนี่ล่ะ สิเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด โอ้ย เฮ็ดบ่เป็นอีหลีพี่น้อง ไป เขาเฮ็ดจั่งใดบัดตานี้เขาจบไลฟ์ เขากดหม้องใดน้อ หือ